สวัสดีครับเมื่อนี้บ่าวตึงมาสมงัวอยู่บ้านโคกอารามครับ ตำบลคำโพนครับ อำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ เบิ่งยาวๆไปนำกันครับ ผสมจริงครับงัว งัวตัวนี้มันเป็น lumpy skin ครับ มันแท้งลูกออกครับ ก็เลยสิได้มาสม ให้เพิ่นใหม่ครับตัวนี้ครับ เพิ่นว่ามันแท้งลูกออกครับ บ้านโคกอารามครับ เดี๋ยวบ่าวตึงสิตั้งกล้องไว้ครับ เบิ่งยาวๆไปนำกันเลยครับ เออ สิช้าสิไวก็เบิ่งเอาครับ เบิ่งว่าแม่เชื่องๆครับ เดี๋ยวบ่าวตึงสิไปเอางัวลงนะครับวันนี้ครับ เบิ่งยาวๆไปนำกันครับ บ้านโคกอาราม อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ ได้ด่าแท้ ได้ด่า ไปจะไป ยอยอยอ โอ้ โอ้ เอ๊ เอาเอาเอา ชุบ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  ชุบ อ้าวเจ๊ครับพี่น้องครับเรียบร้อยครับ ดอกแรกเลยครับ โอ้ คัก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  เดียวครับ เดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่น ไปแล้วไปแล้ว
ถึง ถึงว่าขอเสียเพิ่นนั้นได้จักตัวพอได้เบอร์โทร
ได้ครับ นี่ครับนี่ครับ
คืนนี้มันจัง เขาใหญ่ไปไสบ่ได้
เดี๋ยวพญาไปผูกไว้ก่อนครับ เอาผูกไว้ก่อน เดี๋ยวยังใจก็ได้ ดึงไปดึงไปอย่าให้มันโค้งอย่าให้มันโค้ง
โตพอ
พ่อพันธุ์มีอยู่สามตัวครับ
มีสามตัว ตัวได้เลือกเอาแม่
ได้ครับ เลี้ยวแล้วครับพี่น้องเลี้ยวแล้วครับ ข้าวเดียวครับขั้นงัวแม่บนนิ่งขั้นงัวแม่นิ่งกับข้าวเดียวครับ นี่ครับเจ้าของงัวครับ เจ้าของงัวอยู่บ้านโคกกะลามบ่พ่อใหญ่
ผมก็ลาม
พ่อใหญ่ชื่อว่าหยังครับ
โสภาผู้ติรัก
เออพ่อใหญ่โสภาพุทธรัตน์
ผู้ติรัก
ผู้ติรัตน์ครับ บ้านโคกกะลามพ่อใหญ่มีงัวอยู่สองตัวครับแม่ลูกครับ แม่นี่แต่ที่ได้มันแทงออกเนาะพ่อใหญ่เนาะ
มันแข็งมันเกิดโรคหันว่ามันจะตายแม่มันบ่ได้บ่ตาย
เป็นสมแล้วมันแทงออกครับตัวนี้ครับ
เอ้า
เป็นลำปีผมจะเศร้าครับ เบิ่งงัวครับถึงเชื่องครับ ตัวนี้งัวผูครับพ่อใหญ่พันเปิดราคาบ่ตัวนี้พ่อใหญ่
บ่
พ่อใหญ่พันเปิดราคาครับตัวนี้ครับเป็นงัวผูครับ
มันอยากเลี้ยงอยู่มันกินยาบ่เบิด
งามอยู่ครับงัวผูตัวนี้ครับ
ตัวเดียวนึงมันกินยาบ่ร้อน
ถึงเชื่องครับ สุดท้ายก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่ติดตามช่องบ่าวตึ๋งครับ นี่พ่อพ่อพันธุ์ครับ
แล้วจะให้ถึงเอานั่นแหละจังจัก
ครับผม พ่อพันธุ์ครับสนใจติดต่อบ่าวตึ๋งเข้ามาได้ครับ ตัวนี้บ้านโคกกะลามครับผสมเก้าร้อยบาทครับเก้าร้อยบาท บ่าวตึ๋งรับประกันซ้ำฟรีให้สองเทื่อครับ ตัวนี้มาเก้าร้อยบาทครับตัวนี้ครับบ้านโคกกะลามครับ อยู่ในตัวปทุมราชจังแปดร้อยครับ ไกลก็นี่กับพันหนึ่งพันสองพันสามพันสี่พันห้าตามระยะทางนะครับเด้อ ติดต่อบ่าวตึ๋งเข้ามาได้ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอสวัสดีครับ เดี๋ยวบ่าวตึ๋งสิ ไปไล่ตัวต่อไปครับ นี่ครับเบอร์โทรครับ สวัสดีครับ